เอาทรงอะไรลูก ฮะ ใช่ไง โอเค นี่ครับ พี่ภูมิตัดผมแล้วครับ
ฟังเพลง
หือ
ชื่อว่าใหม่
ซื้อมาเก่า
ฮะ
ซื้อมาใหม่แต่ของเก่า
ชื่อมาใหม่แต่ว่ามัน
โอ้พร้อมแล้วครับ พร้อมตัดแล้ว พร้อมตัดยัง
หาแล้ว
ซื้อมาใหม่แต่ของเก่า
พร้อมแล้ว
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไงอ่า
เออ ไม่เคยมาด้วยนะ <laughs> อ่าอ้าวเสร็จ
เอาเสร็จแล้วลูก ลง อ่ะยังไง
แท็กซี
จัก่รจี ร้านตัดผมมีอะไรลูก ร้านตัดผมที่นี่มีอะไรนะ
ไม่แพ้
มีแพะด้วยใช่ไหม เดี๋ยวตัดผมเสร็จเราไปดูแพะกัน ใช่ไหมลูก
จะยังแพ้
ไปเลี้ยงแพะครับ
เอา
เอา
ลมพัด
เสร็จแล้วครับ
ตึงตึงตึง
เรียบร้อย เยี่ยมไหม
เรีย
เยี่ยมมาก
เอาเอา
สิครับ พี่ภูมิตัดผมเสร็จแล้วครับ วิ่งมาดูแพะแล้วครับ ตอนนี้ ที่บ้านช่างมีแพะด้วยเพื่อนๆนี่ครับ
อยากให้มันนะ
มีแพะสองตัวใช่ไหม
อ่ะอันนู้นลูกมันอันนี้แม่มัน
นี่ครับ แพะ เรียกแพะที่บู
แพะ
แพะ หิวไหมถามแพะสิลูก
อยู่ไหม
หิวไหม
นั่นมันกระโจน
เฮ้ยมามาใกล้แล้วครับ มาใกล้แล้วครับ เจ้าแพะน้อย เจ้าหิวไหม
เอาไป
เอา พี่ให้กินหญ้าแล้วครับ เอามันกินหญ้าแล้ว เอาผมผมมั่ง
ภูมิภูมิ
นี่นี่ภูมิมาตรงพี่เลย ดีครับ
เอาเพชร
เอากินไหมกินไหมเอาแล้วครับ
อืม วันนี้
พี่พี่แพะกินหญ้าแล้ว
ทำอะไรอยู่อ่ะ ที่ไหนล่ะ
เอามาให้มันต่อ
มาภูมิ มาภูมิฮะดูดิ เย้ คือเปล่าไปเลย
กินใหญ่เลยครับตอนนี้พี่แพะ
มันลบใช่ไหม
อืม
ให้ทั้งใบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอาแต่ใบมันเอาแต่ใบมัน
มีระบายมาแล้วอย่าต่อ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 
เอาใบฝรั่งให้กินเลย เอา เอาให้กินเลยลูก เอาให้ตัวนู้นบ้างอ่าให้ตัวนู้นบ้างสิ
มันแย่งกัน
อ๋องั้นหนูต้องเอาสองใบลูกมันจะได้ไม่แย่งกัน
โอเคโอเค
อ่าไปเอาอีกใบหนึ่งนี่นี่ไงที่มันตกเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ได้
เอา
เนี่ย
เฮ้ยเหยียบ
เอาสิ
อ่ะ
อ้าว
เพราะตัวนี้สองตัว
อ่าให้กันเนี่ยเลยแบ่งกันนะแบ่งกันนะพี่แพ้แบ่งกันนะ
โอ้ วิ
เอากระถินนี่ไงภูมิเอากระถินเออภูมิเอาที่อันนี้อ่า
อ่ะเอาอันนี้ไปเลย เอาที่โล่งๆ
เอาไปป้อนมาเลยครับ เอาไปใส่ให้มันเลยลูก
เย้
เอากินกันนะ
ไอ้ไอ้
ครับพี่ภูมิเอามาเอากระถินมาแล้ว
กระถินกระถิน
เอา ค่อยๆค่อยๆยกอึบอึบ
ว้าว อีบ
อึบอึบเอาเอา
อ่ะเอาสอง ตำรวจ เฮ้ย ไปตำรวจมาฟัก
มีไก่
ฮะ
ตรงนี้ด้วย
มีอะไรลูก
ไก่มันฟักตรงนี้ด้วย
เอา มีไก่ครับมีไข่ไข่เน่า
อืม
อืมไข่มันเน่าไปแล้วเนี่ย
เรา
ไปเร็วเราไปให้
ว่า อะไร
เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านเพราะว่าเราต้องไปอาบน้ำนะครับเพราะว่ามันคันแล้วครับ
อาบน้ำเพราะว่ามันคัน
ถ้าไม่อาบน้ำมันจะคันใช่ไหมลูก
ให้ดูให้มันปีนนะ ให้มันปีนปัด อ้าวฮีโมชั่นอย่าปล่อยแพ้
เดี๋ยวเราต้อง พาพี่ภูไปอาบน้ำนะครับถ้าไม่งั้นจะคันนะครับ
โอ้ อันนี้แต่ยังกินได้
นี่ครับ
มา เห็นตั้งนานแล้วเหรอ
อ่า
ว่ามันออกไก่ตั้งนานแล้ว What? โอ้ยตรงนี้ก็มีอีก
ฮะ
โอ้โหดู
โอ้มันเป็นไข่เน่าไงลูก
โคตรเยอะ อะไร โอ้
เอา กินกันให้อร่อยนะบอกบอกสิลูก
โอ้ย ไอ้ควายไอ้ควาย
ชิม
ไอ้ควาย
ยศ เอา
ไอ้เจ้าควาย
ดูครับ
บาบาบา
พี่แพ้บอกว่าอร่อยมากกระถินพี่ภูมิอร่อยมาก
เยอะไหม
เยอะเลย
โอ้เยอะ
กระถินอร่อยมากครับพี่แพ้บอก เอาภูมิภูมิมาให้สิลูก เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะคันใช่ไหมลูกเพราะเพิ่งเราเพิ่งตัดผมเสร็จนะครับ เอาบ้านช่างมีแทมโพลีนด้วยครับพี่ภูมิขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
เอาต้องค่อยๆนะ อ่า
เป็นเป็น
เอาละครับ
เป็นเป็น
โดดกันแล้วครับค่อยๆลูกค่อยๆนะ
อะไรมันเดินใหญ่เลย
เล่นแทมโพลีนกับพี่อีกแล้วครับ
ไม่อยากอยู่บ้านนี้แหละ
ก่อนกลับครับก่อนกลับ
กลับ ทำไมล่ะ ว้าว อยากอยากอยากอยู่ถึงนั่นแหละ
เออเราขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ